ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาแล้วอ่ะพี่พนักงานคนนั้นมาแล้วอ่ะจี๊ดจี๊ดอุ้ยฉันกลัวจริงๆเลยแต่ก่อนต้องต้องหาทางต้องหาทางก่อนมันมืดไปหมดเลยอ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ยวันนี้มันเป็นวันบ้าอะไรของฉันเนี่ยทั้งๆที่วันเนี้ยมันเป็นวันหยุดของฉันแท้ๆนะเนี่ยส่วนนางนาตาลีเนี่ยก็หนีฉันไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งภาระให้ฉันเจ้าจี๊ดบ้าจะมาอยู่กับฉันทำไมก็ไม่รู้เลี้ยงก็เลี้ยงไม่เป็น
เออ จี๊ดจี๊ดอย่าว่าจี๊ดจี๊ดเลยนะนาตาชาจี๊ดจี๊ดขอโทษ
เอาเถอะเอาเถอะไม่ว่ากันฉันเลี้ยงนายวันหนึ่งก็ได้แต่วันเนี้ยฉันหิวมากเลยนะเนี่ยฉันก็เลยมากินเฟรนช์ฟรายที่ร้านอะไรเนี่ยโอ้ แมคโดเนีย โอ้โหร้านเนี้ยเนี่ยไม่มีคนเลยนะฉันว่าเนี่ยถ้าไปสั่งอ่ะคงจะได้คิวเลยนะเอแต่ว่าไป ทำไมร้านมันดูเก่าๆยังไงก็ไม่รู้นะ ยังไงก็ลองไปถามพี่พนักงานก่อนแล้วกันฉันน่ะหิวมากๆเลยนะเจ้าจี๊ดนายละหิวไหม
จีจีก็หิวมากเลย ไปกินกันเถอะนาตาชา
โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันหาพนักงานก่อนนะ เอะจะว่าไป พี่พนักงานเนี่ยหายกันไปไหนหมดแล้ว รอยแดงๆเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อุ๊ยมันคือซอสมะเขือเทศหรือเปล่าแต่กลิ่นมันไม่ใช่อ่ะ หรือว่า มันคือ สีทาพื้น
เออ ไม่ใช่หรอกมั้งนาตาชา เธอก็เป็นสายลับมานานนะ ของแค่นี้เธอไม่รู้เลยเหรอ
นี่เจ้าจี๊ดถ้าเธอพูดอีกนะฉันจะทิ้งเธอไว้ตรงนี้แหละนะ
เออ ขอโทษครับ
ยังไงก็เถอะเราไปกันดีกว่าแล้วก็ไปดูให้มันรู้เลยว่าไอ้รอยแดงๆเนี่ยมันคืออะไร อุ๊ย น่ากลัวนะ อุ๊ย ทำไมหลังร้านมันสกปรกแบบนี้เนี่ย โอ้ย กินไม่ลงแล้วเนี่ยเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายเนี่ย เออมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอร้านอาหารเนี่ย เอาเป็นว่าเราลองไปสำรวจกันก่อนดีกว่าเนาะเออ อึดชึบ อึดชึบ อึดชึบเอ้ยชึบ อึดชึบ เอ้ย นั่นมันอะไรเนี่ย โอ้ยน้ำสีเขียวแบบเนี้ยเห็นแล้วจะอ้วกแตกเลยเหมือนน้ำท่อระบายน้ำเลยอ่ะเจ้าจี๊ด
จีจีก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แต่จีจีชอบนะมันหอม
จี๊ดเธอเนี่ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยกลิ่นแบบนี้เธอชอบไปได้ยังไงมันเหม็นนะไปเถอะไปเถอะ พี่พนักงานคะพี่พนักงาน เอออยู่ไหนคะเนี่ยเอ้า แล้วแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ เอาลงได้อ้าย เฮ้ย จี๊ด นี่ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ เอาแล้วฉันจะขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะอุ้ยกลัวจังเลย นาตาลีก็ไม่อยู่ด้วยอ่ะ ทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวแบบเนี้ย เหงาจะแย่อยู่แล้ว กลัวก็กลัว
เออยังมีจริงๆนะครับ
โอ้ยถึงมีทายอ่ะ นายจะช่วยอะไรฉันได้ล่ะ อืม แล้วอันนี้ต้องกดอะไรเนี่ย อึดจึ๊บ โอ้โห นี่มันร้านค้า ร้านอาหารหรือว่า เออ temple เนี่ย เออ temple มันเป็นวัดไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือมัน escape escape มันคือเขาวงกตเนาะ
เอออ้าวหวัดดีเพื่อน
เออ สบายใจอุ่นใจแล้วล่ะ มีเพื่อนแล้ว นี่พวกเธอก็หิวเหมือนกันใช่ไหม เออ จะไปตามหาพี่พนักงานเหรอ อ้าว เธอ เธอไปไหนอ่ะ อ้าว ตกไปแล้วอ่ะจี๊ด
เอออ้าวนี่เขาก็อยู่นี่นี่
เอ้า หรือว่าฉันตาฝาด เออ ปล่อยไปเถอะ ยังไงเราก็ไปตามหาพี่พนักงานกันก่อนเนาะ แล้วก็ถามเขาว่าไอ้รอยแดงๆน่ะมันคืออะไร อุ๊ย แต่ตอนเนี้ยฉันเริ่มหิวแล้วว่า ถึงแม้จะเห็นน้ำเขียวๆแบบนั้น แต่ท้องฉันร้องไม่เลิกเลย มันหิวจริงๆนะ นี่มีรูปคนด้วยอ่ะ หล่อชะ หล่อชะมัดเลย ไปไปไป เอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมันมืดจัง ชั้นใต้ดินมีร้านอาหารแบบนี้ด้วยเหรอ เหมือนชั้นบนเลยเนาะ หรือว่ามันเป็นที่ วี ไอ พี กันเนาะ เฮ้ย ว้าย โอ้ยขนหัวลุก เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าจี๊ด เมื่อกี้ นายเห็นอะไรไหมอ่ะ
เออจีก็จีเห็นเหมือนกันนะนาตาชามันน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้ นั่นสิ นั่นสิ เหมือนจะเป็นพี่พนักงานเลย ว่าแต่ทำไมเขาถึงมาทำร้ายเราแบบนั้นล่ะ เฮ้ย ฉันขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ อืม งั้นเราหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่านะ อย่างน้อยอ่ะ ก็จะได้ออกไปหาอะไรกิน อยู่ที่เนี่ยคงไม่ได้กินอะไรแน่นอนเลย เป็นแบบเนี้ย ตายแน่ๆเลย คงหิวตายอ่ะ
จีจีก็ว่าอย่างนั้นครับไปกันเถอะนาตาชา
เออ เออ ไปกันดีกว่านะ เฮ้ย เพื่อนรอฉันด้วยสิ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ โอ้ย ตรงนี้มันมี อ้าย เชี่ยไป อื้อ โอ้ยเนาะ สู เออ เจ้าพนักงานบ้า โอ๊ะ มัน มัน อุ๊ย มาอีกแล้วว่ะ จี๊ด เราต้องขึ้นทางนี้ล่ะ เราต้องขึ้นทางนี้ ฉันเห็นทางแล้ว อุ้ย พี่พนักงานอย่าทำเราเลย อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย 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 น่ากลัวมากเลยอ่ะเจ้าจี๊ด อืม โอ้ย งั้นเราต้องลงฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย เราลงไปดูกันดีกว่าว่าข้างล่างนั้นมีอะไร อย่างน้อยอ่ะเราก็ได้หนีพี่พนักงานคนนั้นด้วยนะ
จีจีก็ว่าอย่างนั้นครับไปกันเถอะนาตาชาถ้าอยู่ตรงเนี้ยตายแน่ๆเลย
งั้นไปกันเถอะ อึดชึบ อุ๊ย นี่มันร้านอาหารจริงๆไหมเนี่ย แต่ก็ว่าไปถึงเป็นแบบนี้ฉันก็ยังหิวอยู่นะ อ้าว เพื่อนตก อืม จี๊ดจี๊ด เธอคอยให้กำลังใจคนฉันหน่อยนะ โอ้ย ฉันพูดผิดไปหมดแล้วอ่ะ ฉันตัวสั่นไปหมดแล้วล่ะ
สู้ๆนะนาตาชาเดินดีๆนะถ้าเธอตกไปเนี่ยเธอตายแน่ๆเลย แล้วเธอก็จะไม่ได้กินของอร่อยๆอีกนะ
เอานั่นสินะ ฉันก็ต้องเดินดีๆล่ะ ถ้าฉันตกไปเนี่ยแย่แน่ๆเลย ไปกันดีกว่า เอ้ยชึบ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 เพื่อนๆ ไปกันเถอะ เราต้องหนีจากที่นี่นะ อุ๊ย นั่นมันอาหารนี่ จะขอกินอาหารบนหัวเธอได้ไหมอ่ะ จะขอได้ไหมอ่ะ อุ๊ย ฉันหิวมากเลย ท้องร้องจอกๆแล้วเนี่ย อุ๊ย นี่มันหัวอะไรเนี่ย หัวกบเหรอ เธอมองเห็นด้วยเหรอเนี่ย หน้าม้าขนาดนี้เนี่ย ไปกันเถอะจี๊ดจี๊ด
จีจีครับอ้าย
ไปใหม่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  โหมาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ย จืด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 เอ้ย เดินก่อนเดินก่อน เอ้ย จี๊ดจี๊ด เราอะต้องตั้งสตินะ ถ้าเกิดว่าตกลงไปเนี่ย จะต้องไปเริ่มใหม่จนถึงตรงนู้นเลย ซึ่งมันลำบากฉันมากเลย
เออนาตาชานาตาชาต้องตั้งสตินะนาตาชาเรียนสายลับเป็นสิบกว่าปีเนี่ยวิชาเนี่ยจะช่วยนาตาชาผ่านได้ง่ายๆเลยนะ
อืม ก็ได้ก็ได้ โอ้ย ถ้ามีนาตาลีอยู่ด้วยนะ ฉันคงมีความสุขมากกว่านี้แหละ เพราะว่านาตาลีเนี่ยตายบ่อยกว่าฉันอีก ฉันคงจะเป็นคนเก่งในสายตาของเธอนะจี๊ด
เออเออครับ
ไปกันเถอะ อึดชึบ ต้องระวังนะ ถ้าตกไปนะตาย เอ้ย อุ้ย ฉันน่ะเสียวขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ย อึด อ่ะ อุ้ย มัน มันห้องอะไรแดงๆ เหมือนห้องเชือดเลยอ่ะ จี๊ดจี๊ด อุ้ย ฉันไม่ชอบสีแดงแบบนี้เลย มันน่ากลัว ฉากในหนังสยองขวัญน่ะ มันคือ อือหือ กะจะเอาให้เราตายกันเลยเหรอเนี่ย เอ้ย มันคืออ้าย เอาใหม่ เอาใหม่จี๊ด ถ้าโดนไปเนี่ย ไฟฟ้ามันช็อตนะ มันไม่ใช่เลเซอร์ธรรมดานะเนี่ย มันคือสายไฟฟ้าแรงสูง อุ้ย น่ากลัวเป็นบ้าเลยจี๊ด
จีจีก็ว่าอย่างนั้นครับ เออ จีจีไม่อยากโดนช็อตนะนาตาชา นาตาชากระโดดดีๆได้ไหมอะ
โหเจ้าจี๊ด เธอเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะ อยู่ตรงบ่าของฉันอย่างเดียวเลย วันๆเนี่ยได้แต่พูดอย่างเดียวเลย ไม่ช่วยอะไรเลยนะ
อ้าว ขอโทษนาตาชา
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ขอโทษแล้วกันที่บ่นนายนะ ฉันกลัวอยู่นะ อืม เอ้ยจึ๊บ เออ ต้องระวัง ต้องระวัง เอ้ย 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 มันเหนื่อยจริงๆเลยนะเนี่ย วันหยุดฉันแท้ๆ ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เอ้ย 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 เออ เฮ้ย ผ่านมาได้แล้วล่ะจี๊ด
ดีใจด้วยนะ
เอาไปกันเถอะ ไปกันเถอะ โอ้ย เอ้ย ทำไมในนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ จี๊ด นั่นมันคืออะไรอ่ะ คีกะ เอ้ย เอ้ย อา อุ้ย จี๊ด น่ากลัว อุ้ย พี่พนักงานจะทำอะไรอ่ะ ไม่เอานะ อะไรเนี่ย โอ้ย เพื่อนก็ไม่มีสักคนเลย แล้วจะผ่านไปได้ยังไงอ่ะ แล้วประตูมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ เร็ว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 จี๊ด เราต้องหนีจากพี่พนักงานคนนั้นให้ได้ เราต้องหาประตูนะ อ๋อ นี่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย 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 ขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ โอ้โห นี่มันสารกัมมันตรังสีนี่ ถ้าโดนเข้าไปเนี่ย ตัวเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดเลยนะ ถ้าเธอเคยดูหนังน่ะ มันจะมีบ่อยมากเลยสารเนี่ย
เออ มันก็แค่น้ำธรรมดาไม่ใช่เหรอ เออ มันคือน้ำเน่าธรรมดาน่ะนาตาชา
เธอเนี่ยไม่รู้อะไรเลย หัดเปิดโลกกว้างซะบ้างนะ นี่มันสารกัมมันตรังสี เธอเนี่ยนะเจ้าจี๊ด ไปกันเถอะ อืม ฉันน่ะกลัวมากๆเลยเนี่ย แล้วตรงนี้กลิ่นก็มันเหม็นมากด้วยนะเนี่ย ฉันไม่อยากโดนน้ำพวกนี้เลย เดี๋ยวชุดสวยๆของฉันน่ะมันจะพังเอานะ อี น่าเกลียดจริงๆเลยน้ำพวกนี้เนี่ย อ้าย โอ้โห เปื่อนเลย จี๊ดเธอช่วยฉันหน่อยสิ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะควรไปยังไงดี หรือว่าฉันควรจะไปกระโดดตรงนั้นดีนะ เอ้ย
จี๊ดจี๊ดว่านาตาชาต้องตั้งสตินะ แล้วก็กระโดดไปนับหนึ่งสองสามแล้วก็กระโดดนะ
โอ้ อะไรของเธอเนี่ยจี๊ด เธอก็พูดได้แต่แบบเนี้ยแหละ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยนะ เอามา ฉันก็นับแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เอาอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เจ้าจี๊ด สิ่งที่นายพูดเนี่ย มันได้ผลจริงๆด้วย การนับเลขเนี่ยทำให้ฉันผ่านได้เลยล่ะ โอ้ย นายนี่เก่งจริงๆเลยนะ สมแล้วที่เป็นสายลับ เจ้าหนูสายลับล่ะ
เออ อย่าชมจี๊ดแบบนั้นเลยจี๊ดเขิน
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะจี๊ด อืม ฉันน่ะอยากเอานายมาจากนาตาลีจริงๆเลยตอนเนี้ย
เออ ถ้านาตาลีรู้เนี่ย นาตาลีต้องบ่นนาตาชาแน่ๆเลยนะ
จะไม่สนใจคนแบบนั้นหรอกนะ ที่ทิ้งฉันไว้คนเดียวเนี่ย อุ้ย ต้องมาเจอกับอะไรแบบเนี้ยไม่โอเคเลย ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ เพื่อนจ๋า อุ้ย เธอก็หิวเหมือนกันใช่ไหมเลยมาที่เนี่ยน่ะ
เออ ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันหลงทางฉันไม่ได้หิวนะ ฉัน ฉันเดินตกท่อมาเฉยๆนะคะ
เอ้า ไม่ได้หิวนะเหรอ เอองั้นฉันไปก่อนแล้วกัน ฉันไม่กวนเธอแล้วล่ะ หาวิธีออกเอวเอาเองแล้วกันนะ คือชึบ นี่มันมัชเมลโล่ใช่ไหมเนี่ย แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอเนี่ย เจ้าจี๊ดเจ้าจี๊ด โอ้ยฉันน่ะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย จะทำยังไงดีล่ะ
จี๊ดจี๊ดว่าก็ต้องรีบออกไปนะ จะได้ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
ไปไปไป นี่เธอ เธอไปก่อนสิ แล้วก็ทำตามให้ฉันดูด้วยนะว่าควรต้องทำยังไงอ่ะ
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่อยากตกลงไป เธอก็ไปก่อนสิ เห็นได้ยินว่าเป็นสายลับนี่
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอ ฉันไปก่อนก็ได้ โถเอ้ย ของแค่นี้เอง อึชึบ อึชึบ ฮึชึบเอ้ยเอ้ยเฮ้ย นี่ไงของง่ายๆเอง ตามฉันมาเลยยายบ้า ฮึ ไปดีกว่า ท่อแป๊บอีกแล้วเหรอ อุ้ยท่อนี้มันก็เล็กซะจริงเลย ให้เดินยังไงเนี่ย จะบ้าตาย อึดอึด
เออ ระวังนะนาตาชา เดินไป เดินไปเลย เดินไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยเงียบก่อนได้ไหมเจ้าจี๊ด ตอนนี้ฉันต้องใช้สมาธินะ มันน่ากลัวมากๆเลยนะ ถ้าตกไปเนี่ย หืย ฉันต้องกลายร่างเป็นปีศาจแน่เลย พวกสารกัมมันตรังสีเนี่ย มันอันตรายมากๆเลยนะ
โอ้ เฮ้ยนาตาชาเธอดูหนังมากเกินไป เฮ้ยเดินไปเถอะเดินไปเถอะเดินไปเงียบๆ
เธอนั่นแหละเงียบๆเลย อืม ฉันจะทิ้งนายไว้ตรงนี้แหละนะ
อ้าอย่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 า
ไปกันไปกัน อันนี้มีลิฟต์ด้วยล่ะ เราต้องกดลิฟต์ก่อน อึดชึบ ลิฟต์มาแล้ว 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 อุ้ย ฉันจะได้ขึ้นจากที่นี่สักที หิวข้าวจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย เฮ้ย อุ้ย มันน่ากลัวมากเลยล่ะเจ้าจี๊ด อุ้ย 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 อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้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 ลิฟต์ทับหัว ลิฟต์ทับหัว เอ้า ไงเป็นเงี้ย ทำไมอ่ะ อุ้ย แล้ว แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีเนี่ย อุ้ย อุ้ย รอย รอยอะไรเนี่ย เออ เออ เหมือนเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเพื่อนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่เนาะ เออ มัน มันคือรอยเลือดใช่ไหมอ่ะ เออ กลัวจังเลยอ่ะ อุ้ย ไงก็ต้องลองไปดูก่อนแล้วกัน ต้องไปสำรวจหน่อยนะ ฮึดชึบ เออ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเจ้าจี๊ด หมอกอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้ว แล้วเราต้องไปยังไง
ตามฉันมาตามฉันมาเลย
เอาเอา เอาตามเพื่อนไปก็ได้ จี๊ดจี๊ดตามไปเลย อุ้ย อุ้ย อ๋อ
จี๊ดจี๊ดนาตาชา เธอเป็นสายลับมาต้องนานให้คนอื่นมาสอนอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะ
โอ้โห ก็คนมันกลัวนี่นา ให้ทำไงได้ล่ะ เอาเอาเอาตก เอาใหม่ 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 เอ้ย ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เนี่ย เอ้ย ชึบ เอาเอาเอ้ย จะตกแล้วอ่ะ จะตกแล้ว เอ้ย ชึบ เฮ้ย เหนื่อยบ้าเลย เหนื่อยบ้าอะไรล่ะ เหนื่อยเป็นบ้า อึดจึบ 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 แล้วต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้เหรอ โอ้ น้ำพวกนี้เนี่ยกลิ่นแรงมากเลยนะ กลิ่นเหมือนตดเลยแหละ ที่ฉันบอกหลายรอบเนี่ย กลิ่นมันเป็นแก๊สแก๊สเลยเจ้าจี๊ด
เออกลิ่นมันเหมือนกลิ่นตัวของนาตาลีเลยครับเหม็นแบบนี้เลยวันๆไม่อาบน้ำทำอะไรก็ไม่รู้
นี่เจ้าจี๊ด เธอเนี่ยนินทาเจ้านายตัวเองแบบนี้ไม่ดีเลยนะ แต่ก็จริงแหละ เหม็นจริงๆ เหม็นมากด้วย <laughs> เหม็นจริงๆ อย่าไปบอกใครเลยนะ
<laughs> จริงครับจริงครับ
เอาล่ะ ตรงนี้ก็ถึงลิฟต์อีกอันนึงเหรอ ต้องขึ้นไปสินะ เฮ้ย มีรอยเลือดตรงนี้ด้วย น่ากลัวชะมัดยากเลยอะ ขึ้นไปจะเจออะไรไหมเนี่ย ขอให้พี่พนักงานคนนั้นไม่อยู่เถอะ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาข้างบนสักที อ่า แล้วไปทางไหนอ่ะ ห้องน้ำหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจี๊ดนายนายนายได้ยินเสียงอะไรแบบนั้นไหมอ่ะอุ้ยฉันกลัวจนขาสั่นเยี่ยวจะปิบแล้วว่ะอุ้ยมัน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 เหมือนเหมือนผีในห้องน้ำอ่ะ ฉันเนี่ยไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวเลยนะฉันกลัวผี เออไปกันเถอะเอ้ยบรรยากาศแบบนี้เหมาะมากเลยอะที่จะมีผีโผล่มาเอ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมอะฉันขนลุกจะตายอยู่แล้วอ่ะเอ้ยเฮ้ยอุ้ยขนหัวลุกไปหมดแล้วอ่ะอุ้ยตกใจบ้าอุ้ยจี๊ดโอ้ยมันเป็นแหลมๆใช่ไหมเนี่ย
จี๊ดจี๊ดระวังนะครับนาตาชา เฮ้ยน่ากลัวเป็นบ้าเลยครับ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยแหลมบ้าพวกนี้ฉันไม่มีวันตายให้แกหรอกนะอุ้ยแต่ฉันว่านะพี่พนักงานคนนั้นน่ะจะต้องเอาเนื้อของเราอ่ะไปทำเป็นเบอร์เกอร์แน่ๆเลยถึงได้ตั้งคำถึงได้ตั้งกับดักไว้ขนาดนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะถ้ามีคนตายก็เอาเนื้อของพวกเราเนี่ยไปทำเป็นอาหารเพื่อไปขายให้กับผู้บริโภคคนอื่นแน่ๆเลยล่ะเอ้ยต้องระวังต้องระวังเราอ่ะอย่าเป็นส่วนหนึ่งในอาหารชิ้นนั้นนะเฮ้ยมันเป็นบ้าหมดแล้วนะเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยแล้วตรงนี้ก็มีกับดักอีกแล้วเนี่ยตั้งสติก่อนไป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 อ้ายโอ้ยจี๊ดจี๊ดคือตรงเนี้ยห้ามเหยียบหินใช่ไหมไหนเธอลองไปดมก่อนสิว่ามันใช่กับดักใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่ใช่นาตาชา อย่าเหยียบนะ นี่มันเป็นกับดัก ถ้าเธอเหยียบเนี่ย ไอ้แหลมๆพวกเนี้ยมันจะปะหนีบเธอ ระวังนะ มันอันตรายมากเลย
โอเคโอเคงั้นฉันจะระวังนะเอาเป็นว่าฉันขอกระโดดก่อนแล้วกันเอื้อโอ้โหไม่ต้องเหยียบก็ตายไปไหมไปไหมเอ้าตรงนี้ไม่ใช่ฉันต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ฉันจะออกไปข้างนอกให้ได้เลยล่ะนี่เฮ้ยนี่นี่อุ้ยผ่านมาได้แล้วแล้วแล้วตรงนี้ให้ไปไหนอ่ะอ้าวตรงนี้ให้ให้ให้ไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงบันไดโอ้โหกับดักเยอะเป็นบ้าเลยนี่คิดจะเอาตายกันเลยหรือไงเนี่ยอือหือใบเลื่อยยักษ์จะมีสักกี่คนเนี่ยที่ลงมาข้างล่างแล้วรอดอ่ะจี๊ดจี๊ด
เออ จีจีก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนาตาชา แต่ว่าตอนนี้จีจีน่ะอืมกลัวจนขาสั่น หางจะหล หลุดจากตูดแล้วเนี่ย
อืมรอแป๊บหนึ่งนะจีจีฉันจะช่วยเธอออกไปให้ได้เลย เฮ้ยใบเลื่อยพวกนี้เดี๋ยวคอยดูเถอะเอ้ย นี่มัน อือ อะไรอ่ะ อุ้ยห้องครัวเหรอเนี่ยทำไมมันสกปรกขนาดนี้อ่ะอุ้ยอุ้ยตกใจบ้า อุ้ยฉันจะฟ้องกรมอย กรมสุขอนามัยสกปรกเป็นบ้าเลยแล้วมาขายฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วคนที่กินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกยังไงทำไมมันสกปรกอย่างนี้
เออ ก็เพราะว่ามันเป็นเนื้อมนุษย์ไง เขาเลยไม่รักความสะอาดนะจี๊ด
นั่นสิเนาะสิ่งที่เธอพูดไปเนี่ยมันก็มีความหมายนะเออสิ่งที่เธอพูดไปเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะเอาเถอะเอาเถอะเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ เปิดประตูก่อนอุ้ยฉันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ เอ้าแล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ โอ้ยจี๊ดแล้วฉันจะออกไปยังไงดีล่ะ มันต้องมีทางออกสักทางสิจี๊ด อืม โอ้อยู่ทางไหนอ่ะ อ่า เอา ฉันลองอ่านตรงนี้ก่อนนะ อ๋อเขาให้หากุญแจ โอ้ยฉันนี่ไม่ฉลาดซะเลยเนี่ย อืมว่าแต่กุญแจมันอยู่ตรงไหนนะ ต้องหากุญแจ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  โอ้ยมึนไปหมดแล้วเนี่ยกุญแจอยู่ตรงไหนเนี่ย อืม เอ้ย นี่เหรอ เฮ้ยเปิดได้ด้วยล่ะนี่ไงกุญแจ บ้าหรือเปล่าเนี่ยเอามาใส่ในถังอาหารเนี่ยอุ้ยสกปรกเป็นบ้าเลย อืดชึบ โอ้โห กับดักพวกเนี้ยฉันเจอมาแล้วฉันไม่ตายง่ายหรอกเอ้ยเอ้ย โอ้โห ฉันผ่านมาแล้วฉันผ่านมาแล้วล่ะ เฮ้ยเหนื่อยจัง จี๊ดจี๊ดโอ้โห นี่มันเตาหลอมเหรอเนี่ย โอ้ยเราต้องหนีไปตกตรงนี้ให้ได้เนี่ยฉันร้อนมากเลยเนี่ยยิ่งร้อนก็ยิ่งหิวแล้วก็ยิ่งหิวก็ยิ่งร้อนอ่ะเอ้ย ไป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 อย่าตกนะตกไปอ่ะตายแน่ๆบอกเลย อึดขึ้นบันไดก่อน เฮ้ย ว้าย อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันไวมากมองไม่เห็นเลย ไม่ไม่ เออเดี๋ยวฉันลองโอ้จี๊ดตรงนี้มันต้องกระโดดล่ะจี๊ดจี๊ดโอ้ยจี๊ดจี๊ดจะปิวแล้วแต่จ้าจ้าจี๊ดจี๊ดจะปิวแล้วโอ้ยเงียบเงียบจี๊ดฉันกำลังช่วยนายอยู่นะเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบไปแล้วล่ะเกือบไปแล้วล่ะไปเร็ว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 นั่นไงทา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 ง เอ้ย ลาวาเต็มไปหมดเลยอ่ะจี๊ด โอ้ยนี่มันโรงงานโอ้ยไม่ใช่นี่มันร้านอาหารอะไรเนี่ยเหมือนนรกเลยอ่ะโอ้ยเป็นแบบเนี้ย ฉันเนี่ยไม่อยากกินเฟรนช์ฟรายตลอดชีวิตแล้วเนี่ยเออถ้ากินแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันขอเลิกกินตลอดชีวิตแล้วล่ะ เอ้ย อย่าโดนนะร้อนมากๆเลย เอ้ยอันตรายมากเลยเนี่ย อุ้ยจี๊ดจี๊ด
เอ้ยกลัวเหมือนกันนาตาชาเออเฮ้ยนาตาชาเดินดีๆนะ
โอเคโอเคฉันจะพานายออกจากที่นี่ให้ได้เลยแล้วเรื่องเนี้ยต้องเก็บเป็นความลับนะอ้าย แล้วที่สำคัญนะเรื่องเนี้ยต้องเก็บเป็นความลับอย่าบอกนาตาลีนะถ้านาตาลีรู้ว่าฉันพาเธอมาลำบากเนี่ยสงสัยฉันกับเธอเนี่ยคงจะไม่ได้คุยกันตลอดชีวิตแน่ๆเลยอ่ะ
เออจีจีจะสัญญานะคะจีจีก็ชอบนาตาชานะอยากอยู่กับนาตาชาทุกวันเลย
อืมจี๊ดนายเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะอือแต่ฉันกลัวมากๆเลยตอนเนี้ยถ้าฉันตกไปอะฉันต้องไปเริ่มใหม่อย่างตรงนู้นเลยอะอึดอึดอึด เออมาเร็วๆสิคะอ่อนมากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้าคนบ้าจะไปไหนก็ไปเลยไป หึว่าคนอื่นนี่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 โดนสักทีนึง ตามมาตามมา เอ้ย ฉันน่าเกลียดเธอจริงๆเลยไม่ชอบขี้หน้าเธอด้วย อุ้ยแล้วเราจะไปที่ไหนเนี่ย อุ้ยข้างบนนี้มันมืดมากเลยเฮ้ย นี่มันข้างบนร้านค้าแล้วนี่เฮ้ยดีใจจังเลยจะได้ออกจากที่นี่สักทีอุ้ย นี่มัน ร้านค้าร้านอาหารหรือว่าบ้านผีสิงกันแน่เนี่ยมีใยแมงมุมขนาดนี้ด้วยเนี่ยไม่ทำความสะอาดเอาเลยซะเลย อะ ว้ายสมน้ำหน้าสอนคนอื่นแล้วตัวเองโดนเองแล้วเป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้าจริง อึดชึบอึดชึบ อึดชึบ วาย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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอีป้า อึดชึบอ่าถึงแล้วล่ะถึงแล้วล่ะ เออตั้งแต่ตรงนี้ไปคงจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ อุ้ยดูพระจันทร์สิสวยมากเลยแต่พอบรรยากาศแบบเนี้ยมืดๆแบบเนี้ยมันช่างน่ากลัวซะจริง ไปกันดีกว่าจะได้รีบกลับบ้าน อุ้ย เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วอ่ะพี่พนักงานคนนั้นมาแล้วอ่ะจี๊ดจี๊ดอุ้ยฉันกลัวจริงๆเลยเดี๋ยวก่อนต้องต้องหาทางต้องหาทางก่อนมันมืดไปหมดเลยอ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไงอย่าทำหนูเลยนะคะ โอ้ย อ้าว อ้าว พี่คะ พี่ พี่ไปไหนแล้วอ่ะหรือพี่เป็นผี อะ จี๊ด จะไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมอ่ะ
จีจี๊ดว่า มันอาจจะเป็นภาพโฮโลแกรมก็ได้นะ ที่มาหลอกเราอย่างเงี้ยเพราะว่าสายสืบทุกคนเนี่ยจะต้องมีภารกิจใช่ไหมแล้วก็มีการฝึกฝนกันทุกวันอันนี้อาจจะเป็นการฝึกฝนของนาตาชาก็ได้นะ
โอ้นั่นสินะ ฉันก็ว่าอยู่มันคงไม่มีใครมันเป็นบ้ากินคนหรอกเนาะโอ้สงสัยนี่เป็นภารกิจสายลับอย่างหนึ่งแหละเออว่าแล้วทำไมถึงทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนาตาลีให้ฉันมาเจอกับอะไรแบบนี้มันไม่ดีเลยเนี่ยหิวก็หิวอ่ะโอ้โห
จิ๊ดจิ๊ดว่าหลังจากนี้ไปก็กลับบ้านไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนอะเฮ้ยจิ๊ดจิ๊ดหิวมากเลยครับ
นั่นสินั่นสิไปกันเถอะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของบาสด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย